ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง ค่ะ ปลูกต้นกล้วยนะคะ แล้วก็ ต้นยูคานะ เป็นสวนเกษตรผสมผสานนะคะ มีหลายพืชพันธุ์ ที่ปลูกในสวนนะคะ ก็จะมาตัดต้นกล้วยไปปั่น เอาไว้ให้ปลาและให้หมู